วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้ Canva นะครับ บันทึก Presentation นะครับ พร้อมกับอัดเสียงไปในตัวนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นให้เรานะครับสร้างงานนำเสนอขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้เทมเพลตสำเร็จรูปนะครับ ที่มีใน Canva นะครับ สร้างงานนำเสนอขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับ กดไปที่นะครับแชร์นะครับ ตัวนี้นะครับ กดไปที่แชร์ ให้เรานะครับ คลิกที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ Present และบันทึกนะครับผม ตัวนี้นะครับ Present และบันทึก กดเลย ไปที่สตูดิโอบันทึก Presentation ตั้งค่ากล้องและไมโครโฟนของคุณ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไมโครโฟนของผมใช้ ตัวนี้นะครับผมใช้ตัวนี้นะครับ ก็เริ่มการบันทึกได้เลยนะครับ 2 1 ตอนนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าจะมีปุ่มนะครับ หยุดนำเสนอขึ้นมาตรงนี้นะครับผมเราสามารถกดได้เลยนะครับ ถ้าเรานำเสนอเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังบันทึกนะครับ สวัสดีครับนะครับ งานนำเสนอและสรุป ชั้นเรียนครูเอมเบอร์นะครับ กิจกรรมในชั้นเรียนวันแรกนะครับ ก็จะ ได้เวลาทำความรู้จักกันมากขึ้นแล้ว คำสั่งการนำเสนอหาสิ่งที่คุณชอบ มีคำถามก่อนเริ่มต้นหรือไม่ เวลาแสดงและบอก การอภิปรายในชั้นเรียน สนุกไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ บันทึกเสียงเสร็จแล้วกดสิ้นสุด นะครับ กำลังอัปโหลดบันทึกของคุณ นะครับ ตอนนี้ กำลังบันทึกนะครับ กำลังบันทึกก็รอสัก แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของใครนะครับมีความเร็วนะครับ ก็ จะบันทึกได้รวดเร็วนะครับผม ตอนนี้ระบบนะครับแจ้งว่ากำลังอัปโหลดบันทึกของคุณ นะครับ ให้หน้าต่างเบราว์เซอร์นี้เปิดอยู่ขณะอัปโหลด นะครับ อาจใช้เวลาสักครู่นะครับ ก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่ระบบได้ทำการบันทึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนำไฟล์ที่เราได้บันทึกไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ